สงสารสัตว์กล้ามือทาสัตว์ทอด
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook 16 นิ้วนะครับ A2141 นะครับตัวนี้ก็มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ทาง ที่ หน้าร้านเช็คกันแล้วเนี่ยก็ เกิดจากในส่วนของตัวชุดระบบเมนบอร์ดนะครับ ก็เลยส่งมาให้ทำการซ่อมนะครับ ทีนี้ก็แกะเครื่องมาเช็คนะครับ ก็ไปเจอในส่วนของตัวชุดไฟที่ ควบคุมเกี่ยวกับตัว SSD นะครับ หรือว่า เม็ด NAND นั่นเองนะครับ ที่มัน มีไฟมาเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับทำให้ ในส่วนของตัวชุด
โอเคขอบคุณมากครับพี่
หน่วยความจำเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ พอ ชุดหน่วยความจำไม่มีไฟนะครับ เครื่องก็จะบูตไม่ได้ on ไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูจุดที่ทำการควบคุมในส่วนของตัว ระบบชุด SSD นะครับ SSD ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะมีเบอร์บอกนะครับ TSB นะครับ 4226 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัววิธีเช็คขนาดความจุของเม็ด NAND นะครับ หรือเม็ดหน่วยความจำนั่นเองนะครับ หน่วยความจำของแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางเครื่องก็มี 4 เม็ดนะครับ บางเครื่องก็มี 6 นะครับ บางรุ่นก็จะมี 5 เม็ดนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ทีนี้ ส่วนประกอบนะครับของตัวเครื่องที่จะ ทำให้เครื่องมัน on ได้นะมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ชุดในส่วนของตัว
จับได้ยัง
SSD นะครับ SSD ก็จะมี SSD 1 นะครับ SSD 01 แล้วก็ SSD 0 นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ลายนะครับ ทั้ง 2 ลายนี้เนี่ยจะต้องมีการปล่อยไฟนะครับ ไฟเขาก็จะใช้เป็น 0.9 นะครับ มี 2.7 นะครับ มี 1.8 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ไฟทุกคอยจะต้องออกหมดนะครับ ในส่วนของตัว SSD นะครับ ถ้าไฟออกหมดเครื่องก็จะบูตได้ on ได้นะครับ อย่างของตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ เปิดเข้าหน้า user ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จแบตไว้อยู่นะครับ ก็เลยเอามา เป็นประสบการณ์นะครับ ให้คนที่กำลังซ่อมรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ของ MacBook 16 นิ้ว A2141 นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ก่อนจากไปช่างเป้ก็ขอฝากร้านไว้เหมือนเดิมนะครับ มี 10 สาขาด้วยกันนะครับทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ถ้า ใครอยากได้ location นะครับ ของตัวหน้าสาขาก็สามารถ เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ